สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับที่น่ารักทุกคนครับ ก่อนอื่นนะครับวันนี้นะครับ วันนี้คุณครูมี ใบงาน นะครับ กิจกรรมให้นักเรียนได้ทำ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนในบท เรียนหน่วยการเรียนที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ สมบัติส่วนตัวแล้วก็ การ เก็บนะครับรักษานะครับเอกสารต่างๆวันนั้นนะครับก่อนที่เราจะเรียน คุณครูก็ได้ทดสอบไปแล้วนะครับ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ส่งมานะครับครูมีรายชื่ออยู่นะครับ นะครับให้รีบส่งมา ไม่งั้นนักเรียนจะไม่มีคะแนนนะครับเด็ดขาดนะครับ จะไม่มีคะแนนและนักเรียนก็จะมีโอกาส ไม่ผ่านนะครับในรายวิชานี้ นักเรียนครับหลังจากนักเรียนเรียนจบแล้วนะครับใบงานของบทที่สองนี้ นะครับคุณครูก็ให้นักเรียนสำรวจ สมบัติ ส่วนตัวของนักเรียนนะตอบคำถามลงไปนะครับ สมบัติส่วนตัวของนักเรียนมีอะไรบ้างเอ่ยยกตัวอย่างมาห้าชิ้นนะครับ นะครับอย่างเช่น อาจจะเป็นรองเท้า หนึ่งคู่อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับยกมานะครับ นะครับยกมา สมบัติส่วนตัวนะครับ ทีนี้จากข้อหนึ่งก็คือให้ยกนะครับสมบัติส่วนตัวของนักเรียนทีนี้มาดูข้อสองนะครับ ข้อสองหลังจากข้อหนึ่งให้นักเรียน ยกมาไว้แล้วนะครับให้นักเรียนนะครับ บอกนะครับวิธีดูแลสมบัติของตัวเองมาหนึ่งอย่าง นะครับนักเรียนจะเลือกดูอะไรก็ได้ นะครับ นะครับ เข้าใจไหมครับ นะครับให้นักเรียนเลือกดูแลสมบัติของตัวเองมาหนึ่งอย่าง คำว่าหนึ่งอย่างก็คือเอามาตั้งแต่ข้อหนึ่งนั่นแหละนะ นักเรียนนักเรียนเรา จะเลือกดูนะครับสมบัติตัวไหนเอามาหนึ่งอย่างนะครับ ส่วน ข้อสาม เหตุผล ทำไมเลือกสมบัติชิ้นนี้ จำได้ไหมครับอย่างเช่นเราเลือกรองเท้านี่ ทำไมถึงเลือกรองเท้านะครับก็เขียนลงไป นะครับข้อสี่ ให้นักเรียนสำรวจเอกสาร สำคัญที่มีในครอบครัว แล้วบันทึกข้อมูลเอกสารสำคัญครอบครัวได้แก่ เอกสารสำคัญในครอบครัวมีอะไรบ้างครับครูยกตัวอย่างให้ อย่างเช่นสำเนาทะเบียนบ้านอย่างนี้ มีอะไรครับนอกเหนือจากนั้นนะครับให้นักเรียนบันทึกลงมาครับ สำหรับนะครับข้อที่ห้านักเรียนครับ นะเรามาดูข้อที่ห้า หลังจากนักเรียนทราบว่าเอกสารในบ้านนักเรียนมีอะไรบ้างแล้วใช่ไหมครับ ข้อห้านี้นะครับเอกสารดังกล่าวที่นักเรียนเขียนลงเขียนเมื่อกี้นี้นะครับตอบลงไปนี่ คุณครูอยากทราบว่าเอกสารดังกล่าวนี่จัดเก็บไว้ที่ไหน อย่างเช่นนักเรียนเขียนมาว่า บัตรบัตรประจำตัวประชาชนนะบัตรประจำตัวประชาชนนี่เนี่ยเก็บไว้ที่ไหนครับนะเขียนลงไปเลยครับ ส่วนข้อหกนะครับข้อหก ถ้าสมาชิกในครอบครัว ไม่ดูแลสมบัติส่วนตัว จะส่งผลอย่างไรครับ สมาชิกก็คือประชากรในครอบครัวเรานี่ ไม่มีการดูแลสมบัติส่วนตัวเลย ผลตามมาจะเป็นอย่างไรครับตอบลงไปครับนักเรียน ก็ผ่านไปแล้วนะครับนักเรียนใบงานนะครับบทที่สองเกี่ยวกับ การ รักษาสมบัติส่วนตัวแล้วก็ เอกสารภายในบ้าน นะครับนักเรียนก็คงจะตอบเรียบร้อยแล้วก็ส่งมานะครับเอาวันนี้เรามาต่อเลยนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกันในบทที่สาม มาดูห้องครัวนะครับห้องครัว นะครับ สำหรับบทนี้นะครับนักเรียนทราบไหมว่าห้องครัวเป็นห้องที่ใช้เตรียมและประกอบ อาหาร เราควรมีการจัดและทำความสะอาด ห้องครัวให้สะอาดและเรียบร้อยเพื่อสุขภาพ นะครับอนามัยนะครับที่ดีของ คนในครอบครัวนะครับก็คือของ ประชากรในครอบครัวเราเองนะครับ นะครับ ฉะนั้นนักเรียนเรียน ในบทนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยอ่ะ ไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ห้องครัวนะครับ คุณครูประพจน์อยากทราบว่านักเรียนเรานี่นะครับ นะ มีความรู้นะครับเกี่ยวกับห้องครัวมากแค่ไหน อ่ะนักเรียนครับ ให้นักเรียนอ่าน ข้อหนึ่งทางซ้ายมือนะครับแล้วมาเติมฉันคือลงไปข้อสอง อ่านเสร็จแล้วก็มาเติมด้านขวามือนะครับ นะครับทั้งหมดเลยครับนะอ่านดูแล้วมาเติมนะครับ สี่ข้อ นะนำมาเติมด้านขวามือ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างนะครับ ฉันใช้ความเย็นเพื่อดูแลอาหารสด ทุกคนมาหาฉัน เมื่อต้องการกินของเย็นนักเรียนคิดว่าฉันคืออะไรครับเขียนลงไปครับ ได้นะครับเนาะอ่ะไปต่อเลยครับ ห้าข้ออย่าลืมนะลูกนะ ไปเลยครับ นักเรียนคงทำแบบ ทดสอบนะไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเรามาดูห้องครัวครับนักเรียน การจัดและทำความสะอาดห้องครัว ห้องครัวนะครับนักเรียนครับส่วนมากนะครับเราไปที่บ้านเพื่อน หรือนักเรียนไปบ้านญาตินักเรียนจะเห็นสังเกตดูได้นะครับว่า ห้องครัวนี่จะแยกออกนะครับ ต่างหากนะครับ จะไม่ไป ผสมอยู่กับห้องรับแขกหรือห้องนอนใช่ไหมครับ ฉะนั้นห้องครัวนี่จะต้อง เป็นห้องที่สะอาดนะครับ เวลานักเรียนไป บ้านเพื่อนหรือไปบ้านญาตินักเรียนมาสังเกตดูนะครับนะไปดูห้องครัวนะครับ นะว่าเขาอยู่ยังไงนะครับแล้วความสะอาดเขาเป็นไงบ้างนะครับเรียนไปสามารถดูได้เลยนะครับมีกลิ่นมีอะไรไหมนะครับอันนี้คือการจัดและทำความสะอาดห้องครัวนะครับจะต้องนะแยกออกต่างหากนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้มีกลิ่นอาหารรบกวนนะครับภายในบ้านนะครับ สำหรับห้องครัวนะครับนักเรียนคงทราบแล้วว่านะครับ จะต้องอยู่แบบ เป็นสัดเป็นส่วนของตัวเองนะครับห้องครัวจะไม่ไปรวมกับห้องอื่น ทีนี้เรามาดูนะครับว่าหลักการปฏิบัติการจัดและทำความสะอาดห้องครัวเป็นไง ก็คือหนึ่ง ไม่วางสิ่งของกีดทางเดินอันนี้แน่นอนครับ จำไว้นะครับว่าจะเป็น มีดนะครับ เป็นหม้อ นะครับเป็นครกอย่างนี้ เราต้องวางไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ใช่ไปวางไว้ตรงที่ทางคนเดินเข้าไปห้องครัวนะครับเกิดอันตรายได้ข้อสอง จัดวางอุปกรณ์ที่ใช้นะครับในครัวเรือนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและเป็นหมวดเป็นหมู่ เพื่ออะไรครับ ถ้าเราจัดอุปกรณ์ไว้เป็นหมวดเป็นหมู่เพื่อเวลาเราจะเอาไปใช้ เราจะหยิบ เอาไปใช้งาน จะได้รวดเร็ว นะครับ จะไม่ต้องไปถามหาว่าอยู่ที่ไหนนะครับนี่สำคัญมากนะครับอย่างเช่นจานก็ต้องอยู่กับจานช้อนถ้วย มีด ครกอย่างนี้อยู่ไงครับต้องอยู่แบบนั้นนะครับเราต้องจัดเป็นหมวดเป็นหมู่ สาม จัดวางที่รองรับเศษอาหารในที่เหมาะสมและ ทิ้งทุกวันอืมอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะอีกส่วนหนึ่ง นะครับ เพราะว่าในห้องครัวนะครับหลังจากเราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปไว้ในห้องครัวใช่ไหม จะมีเศษอาหารฉะนั้นเราต้องจัดหานะครับ ที่วางที่เก็บเศษอาหาร แล้วก็อย่าลืมนะครับเศษอาหารก็ต้องไปทิ้งทุกวันนะครับเพราะว่าถ้ามันเกิด เราไม่ไปทิ้งแล้วก็เกิดกลิ่นเหม็นสกปรกนะ อาจจะมีพวกแมลงสาบหรือพวกหนูอะไรมาแทะมากินได้นะครับนะทำให้เกิดเชื้อโรค ข้อสี่ ทำความสะอาดห้องครัวทุกวันนี่สำคัญมากครับ สี่ข้อนี้นักเรียนนะครับ จะทำได้เลยนะครับที่บ้านเรานะครับนะให้มันสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ เราจะต้องนะครับดูแลนะเอาใจใส่นะสิ่งที่อยู่ในห้องครัวนะ และการดูแลเราต้องมีวิธีนะครับนักเรียนถูกต้องตามวิธีนะครับไม่ใช่เราคิดเองทำเองนะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น การทำความสะอาดอ่างล้างจาน อ่างล้างภาชนะทั่วๆไปนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องมีอะไรครับมีอุปกรณ์ใช่ไหมครับอุปกรณ์ในการล้างนะครับที่สำคัญคือ อ่างล้างภาชนะนี่เป็นสิ่งที่สำหรับล้างภาชนะอาหาร รวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในครัวนะฉะนั้นจึงต้องควรนะ ควรล้างให้สะอาดนะครับล้างอยู่ตลอดเวลานะครับ มาดูต่อเลยนะครับ นักเรียนครับ การทำความสะอาดอ่างล้างภาชนะนักเรียนคงรู้นะครับว่า อ่างล้างภาชนะคืออะไรครับก็คือส่วนที่เรานำอุปกรณ์นะครับในห้องครัวในการทำอาหารวันนั้นไม่ว่าจะเป็นจานถ้วยหม้ออะไรนี่มาล้าง หรือ เศษของต่างที่เราทำในวันนั้นล่ะที่จะเป็นจานที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเรามาล้างในอ่างภาชนะ แต่ที่สำคัญนะครับหลังจากล้างแล้วนักเรียนเราต้องรู้จักการทำความสะอาดอ่างล้างภาชนะ คือทำไงบ้างครับนักเรียนหนึ่งหลังจากที่เราล้างอุปกรณ์ที่ใช้งานแล้วนะครับให้นำเศษอาหาร ในอ่างทิ้งลงถังขยะ เพื่อไม่ให้เกิดอุดตันของท่อน้ำนี่สำคัญมาก นะครับนักเรียนสังเกตดูไหม ส่วนมากเวลาเราทำไปแล้วจะบอกว่าน้ำไม่ไหลบ้างนะครับ เกิดอุด เกิดอุดตันเพราะว่า เศษอาหารหรือเศษขยะที่เราล้างลงไปเนี่ยครับไปอุดตันท่อนะครับฉะนั้นเราต้อง เอาไปทิ้งนะครับเอาเศษอาหารนี้ไปทิ้งลงถังขยะนะครับข้อสอง ใช้ฟองน้ำนะครับผสมน้ำยาล้างจานนะครับ จำไว้นะครับฟองน้ำ ผสมน้ำยาล้างจาน ถูบริเวณที่วางจานและอ่างเพื่อขจัด ไขมันและสิ่งสกปรก นะครับ ออกด้วยน้ำสะอาด อีกครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียนใช้ฟองน้ำนี่นะครับผสมน้ำยาล้างจานนี่ไปถูบริเวณอ่างภาชนะนะครับ ที่เราล้างนั่นนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อขจัดไขมันและสิ่งสกปรก นะครับ ที่มันเกาะอยู่ต่างๆนะให้มันออกหมดเลยครับ แล้วนักเรียนก็เอาน้ำที่สะอาดล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ การทำความสะอาด อ่างล้างภาชนะไม่ยากนะครับนักเรียน หลังจากอ่างล้างภาชนะเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับนักเรียนนะครูจะพานักเรียนไป ทำความสะอาดเตา นานต่อเอาเตาใช่ไหมครับ เตาถ้าพูดถึงเตานักเรียนนึกถึงอะไรครับ นึกถึงความร้อนใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ นึกถึงความร้อนอย่าลืมว่า เดี๋ยวนี้นะครับ เตาเรานี่ที่บ้านเรานี่ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับ สมัยแต่ก่อนเราจะมีเตาแบบ ใช้ดินเหนียวปั้นนะครับ ใส่ถ่านแค่นั้นหรือไม่ก็ใส่ไม้นะใส่ไม้แห้งๆไม้สั้นๆลงไปแต่ตอนนี้มีหลายอย่างนะครับ หลายแบบนวัตกรรมนะครับฉะนั้นนะ ส่วนมากนักเรียนจะเห็นว่า เตาที่นิยมกันอยู่ก็คือพวกเตาถ่าน เตาแก๊ส เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ และเราจะต้อง รู้จักการทำความสะอาดหลังจากใช้งานเกี่ยวกับเตาแล้วไปพร้อมๆกันเลยนะครับนักเรียนนะ สำหรับนะครับสำหรับเตานะครับวันนี้นะครับ คุณครูจะนำนักเรียนมานะครับทำความสะอาดเตาแก๊ส เตาแม่เหล็กไฟฟ้า และเตาถ่าน นักเรียนครับเตาแก๊สก็ไม่ยากนะครับเตาแก๊ส เพียงแต่ว่าเวลาเราใช้งานนะครับเพียงแต่ว่าเราปิดแก๊สนะครับใช้ผ้าชุบน้ำ ที่ผสมน้ำยาล้างจานนะครับเช็ดให้ทั่ว เสร็จแล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่ก็คือข้อหนึ่งนะครับเสร็จแล้วทีนี้ต่อมานักเรียนครับ นักเรียนใช้แปรงขนอ่อนทำความสะอาดถาดรองเตา อันนี้ สัปดาห์หนึ่งทำหนึ่งครั้งนะครับนะ อย่าลืมนะครับ ใช้แปรงขนอ่อนทำความสะอาด ถาดรองเตาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด นำไปผึ่งแดดเก็บเข้าที่เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือเตาแก๊สนะครับ ทีนี้มาดูเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตอนนี้เริ่มมีการใช้กันนะครับตามทุกบ้านทุกครัวเรือนนะครับตอนนี้ทุกครัวเรือนมีการใช้เตา แม่เหล็กไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับอย่าลืมครับเวลาใช้เสร็จแล้วนักเรียนปิดสวิตช์นะครับถอดปลั๊ก ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับผสมน้ำยาล้างจาน เช็ด นะเช็ดพอสมควรนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับโรยผงนะครับ ผงอะไรครับผง เบกกิ้งโซดานะครับบนเตานะครับแล้วใช้ ผ้าที่ชุบน้ำนะครับที่ชุบน้ำยานี่คลุมพื้นที่เตา ทิ้งไว้สักสิบห้านาทีนะครับ นำผ้าที่คลุมเตาออก นะครับแล้วก็บิดน้ำมันมาเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตามมาด้วยผ้าแห้งอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือ การวิธีการรักษาเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับไม่ยาก ต่อมานะครับมาดูสุดท้ายที่พวกเราสามารถจะเห็นกันมากเลยนะครับตามหมู่บ้าน แม้แต่ตามทุ่งนาไร่นาเรา นะที่บอกว่าเถียงนาเถียงนานะหรือตามสวนเราก็มีนะครับ คือเตาถ่านนะครับโรงเรียน เตาถ่านนี่โรงเรียนคงรู้นะครับว่าทำมาจากไหนนะครับก็คือใช้ดินปั้นนั่นแหละ ใช้ถ่านที่เราเผาจากไม้นี่แหละเศษไม้นะครับ เตาถ่านนะครับ เมื่อเตาคลายความร้อนแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ เมื่อเตาคลายความร้อนแล้วนะ จะต้องตักถ่านนะครับและขี้เถ้า นะครับใต้เตาทิ้งใช้ผ้าแห้ง ปัดฝุ่น นะครับขอบเตาและรอบๆเตา นะครับให้สะอาดอันนี้ไม่ยากครับนะเตาถ่าน ทราบไหมครับเตาถ่านไม่ยากเลยใช่ไหมโรงเรียนอย่าลืมเอา ขี้เถ้านะ ที่อยู่ใต้เตานั่น นะครับเอาไปทิ้ง แล้วก็ถ้ามี ถ่านที่ยังเหลืออยู่แล้วก็เก็บออกนะครับนะแค่นั้นนั่นคือการรักษา เตาถ่านนะครับ สรุปนะครับ ในหน้านี้นะครับมีทั้งเตาแก๊ส เตาแม่เหล็ก ไฟฟ้า แล้วก็เตาถ่าน นักเรียนรู้แล้วนะครับ คุณครูก็ ลืมไปนะครับลืมชี้แนะนักเรียนนะครับการทำความสะอาดเตา จำไว้นะครับ เตาทุกชนิดนะครับที่ครู พานักเรียนเรียนไปเมื่อกี้นี้ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้า หรือเตาแก๊สหรือเตาถ่าน ที่สำคัญนะครับนักเรียนนะครับ นักเรียนจะทำความสะอาดทุกครั้ง นะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับต้องให้เตานี่หายจาก ความร้อนก่อนนะครับคือจะไม่มีความร้อนอยู่นะจำไว้นะครับนะครับ ก่อนทำความสะอาดเตาทุกครั้งนะครับนะหรือเตาทุกชนิดนะอย่าลืมนะครับ ต้องให้เตานี่หายจากความร้อนนะครับคลายความร้อนออกให้หมดก่อน นะครับแล้วเราค่อยทำ เรียนทำได้ไหมครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ในห้องครัวแล้วครับตอนนี้ ไม่จะเป็นการทำความสะอาด ภาชนะในในห้องครัวแล้วก็เตานะครับ ที่ครูพูดมาสามชนิดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับนักเรียนนะครับก็ฝากเรียนทุกคนนะครับตอนนี้เราเข้าสู่การเรียนรู้วิชา การงานเกี่ยวกับห้องครัว ตอนนี้คุณครูพาพวกเรานะครับไปสู่ วิธีการทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นอ่าง ล้างพวกภาชนะต่างๆแล้วก็การทำความสะอาดเตา นะครับ ยัง ไม่เสร็จนะครับ ยังมีต่อไปนะครับในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอฝากเรียนทุกคนนะครับว่า โรคโควิดนะยังอยู่ใกล้ตัวพวกเรานะครับ นะอย่าประมาทนะครับอย่าประมาท นะไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับอย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากาก อนามัยตลอดทุกครั้งนะครับ ครับด้วยความรักและห่วงใยนะครับจากใจคุณครูประพจน์สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ